กวีศิลป์กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ 90 ครับ ขายอาหารพร้อมซ่อมรถ ช่างเข้าที มันต้องมีเรื่องรายรับเข้าสักทาง กินข้าวไป ดมควันไป โรคไกลห่าง มันจะสร้างภูมิคุ้มกันดีต่อใจ เสียงเบิ้ลรถสนั่นหู ข้าวเข้าปาก น้ำมันจากช่องเครื่องยนต์ก็หยดไหล ได้อิ่มท้องได้ความรู้ช่างยนต์ไป สร้างเสริมไว้วิชาชีพคู่ของกิน สังเกตดีๆนะ มีหลายที่มากๆเลย ร้านหนึ่งซ่อมรถ ติดกันขายข้าว มันจะเป็นอย่างเงี้ย ทุกซอกทุกมุมในประเทศไทยเลย มันเป็นวัฒนธรรมหรือยังไง มีร้านซ่อมรถก็ต้องมีร้านข้าวเนี่ย